แนวรับระบม วาน-บิสซาก้าเจ็บซ้ำหลังกลับมาซ้อม ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์เด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า กองหลังแมนยูไนเต็ดมีอาการบาดเจ็บอีกเทื่องหลังเพิ่งหายจากเทื่องล่าสุด เอริก เทน ฮาก นายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่า อารอน วาน-บิสซา แบ็กขวาโตเก่งมีอาการบาดเจ็บซ้ำระหว่างการฝึกซ้อม ฟูลแบ็กเชื้อสายคองโกประสบปัญหาอาการบาดเจ็บ และบ่มีส่วนร่วมกับทีมมาตั้งแต่เกมกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ในรายการเอฟเอ คัพเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา ส่งผลให้พลาดการลงสนามทั้งสิ้น 3 นัด เฮดโค้ชชาวดัตช์ออกมาเปิดเผยว่าหลังจากการฝึกซ้อมเทื่องล่าสุด แบ็กขวาคนดังกล่าวมีอาการบาดเจ็บอีกเทื่อง โดยเทน ฮากกล่าวในการสัมภาษณ์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดสัปดาห์นี้ที่จะพบกับแอสตันวิลล่าว่า
วันนี้ในตอนที่อารอน วาน-บิสซาก้ากำลังฝึกซ้อมอยู่ แต่แล้วเขาก็ออกจากสนามไป ดังนั้นผมไม่รู้ว่าในตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนและการวินิจฉัยคืออะไร ผมหวังว่าอาการบาดเจ็บของเขาจะไม่เลวร้าย
ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ